สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC แฟนเพจเดียวพิมลราชทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมนำเหรียญยิ้มหวานนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับต้องบอกเลยว่าเหรียญรุ่นนี้นะฮะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับมีประสบการณ์นะฮะแล้วก็เป็นเหรียญที่หลวงพ่อทองสุขนะครับสมภารเจ้าวาดลำดับที่3ของวัดสะพานสูงนะฮะปลุกเสกนานที่สุดกว่าทุกๆรุ่นเลยนะฮะจัดสร้างขึ้นในราวๆปีพ.ศ. 2512 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมศึกษาพร้อมๆกันเลยนะครับ
วันนี้นะครับผมนำเหรียญยอดนิยมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนำให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างขึ้นในราวๆปีพ.ศ. 2512 นะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อทองสุขอินทสาโรนะครับเจ้าวาดลำดับที่3ของวัดสะพานสูงนะครับในหมู่นักเล่นนักสะสมนะฮะพระเครื่องสายวัดสะพานสูงจะนิยมชมชอบเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญรุ่นยิ้มหวานนะครับเนื่องจากลักษณะใบหน้าของหลวงปู่จะมีลักษณะคล้ายๆกับการอมยิ้มนะครับ หลักๆเลยนะครับที่เพื่อนๆจะต้องทราบเบื้องต้นนะครับสำหรับเหรียญยิ้มหวานจะมีการแยกบล็อกแม่พิมพ์2แบบนะครับตามภาพตัวอย่างที่ผมขึ้นไว้ให้เพื่อนๆศึกษานะครับจะเป็นเหรียญแท้ทั้ง3เหรียญนะครับ ซ้ายสุดนะฮะจะเป็นเหรียญบล็อกสังคติเรียบนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นเหรียญบล็อกสังคติเรียบเช่นกันนะครับ ส่วนด้านขวาสุดนะครับจะเป็นบล็อกสังคติเกินนะครับเพื่อนๆสังเกตบริเวณที่ผมวงไว้ตรงนี้นะฮะช่วงสังคติหลวงปู่นะฮะจะมีลักษณะเป็นเนื้อแตกๆปิ้นขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนก็ตามนะครับหลักการพิจารณานะครับคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆต้องจดจำในเรื่องของรายละเอียดเหรียญด้านหน้าและด้านหลังนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับจะมีลักษณะเป็นหลวงปู่เอี่ยมครึ่งองค์นะครับระบุด้านล่างว่าท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับแล้วด้านหลังนะครับด้านบนนะฮะจะเป็นยันนะโมพุทธายะหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับระบุด้านล่างว่าองค์เก่าเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงนะครับรายละเอียดตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องพยายามจดจำก่อนนะครับ ทีนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆจดจำลักษณะใบหน้าของหลวงปู่ให้แม่นก่อนเลยนะครับแล้วเรามาศึกษาเรียนรู้นะครับใน4จุดจ่ายตังค์นะครับที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆจดจำในวันนี้นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับเพื่อนๆสังเกตบริเวณที่ผมใช้ลูกศรชี้ไว้ตรงนี้นะฮะผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูนะครับจะเป็นช่วงเศียรด้านขวาหลวงปู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับที่ผมวงไว้นะฮะจะมีลักษณะเป็นเข็มคมๆ1เข็มนะฮะปรากฏชัดเจนมากนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ตำแหน่งที่2นะครับบริเวณที่ผมใช้ลูกศรชี้ไว้ตรงนี้นะฮะจะเป็นช่วงข้างเศียรด้านซ้ายของหลวงปู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าที่ผมวงนะฮะขึ้นภาพไว้นะฮะ จะมีลักษณะเป็นเข็ม2เข็มนะฮะปรากฏได้เด่นชัดมากๆนะครับจุดนี้สำคัญมากๆนะครับ ตำแหน่งที่3นะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับบริเวณช่วงริมฝีปากนะครับแล้วก็กระพุ้งแก้มด้านซ้ายของหลวงปู่นะครับจะมีเส้นคมๆนะฮะ2เส้นนะฮะที่ผมขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับตำแหน่งที่4นะฮะ ตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นช่วงคางนะฮะช่วงปลายคางด้านซ้ายของหลวงปู่นะฮะถ้าเราเอียงเหรียญในแนว45องศานะฮะ แล้วส่องย้อนลงไปเราจะเห็นนะครับว่าจะมี เป็นเส้นคมๆ2เส้นนะฮะซึ่ง4ตำแหน่งนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆจดจำได้นะครับเวลาเพื่อนๆไปเลือกเช่าหาพระรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นหลักการในการพิจารณาได้อย่างดีเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาสังเกตในเรื่องของรายละเอียดตัวหนังสือด้านหน้าเหรียญกันนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับบริเวณผิวของตัวหนังสือนะครับจะมีลักษณะเป็นเนื้อย่นๆเม็ดๆหยาบๆนะฮะถ้าเปรียบเปยคล้ายๆกับเปลือกส้มนะครับตรงนี้สำคัญนะครับธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้ลักษณะผิวตัวหนังสือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆสังเกตนะครับบริเวณที่ผมขีดเป็นเส้นประไว้ตรงนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นเส้นคมๆนะฮะซึ่งผมเองนะครับคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่ช่างแกะแม่พิมพ์นะครับมีการ mark นะครับเป็นเส้น mark เพื่อลงรายละเอียดตัวหนังสือนะครับ ช่วงตรงนี้นะครับก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่เราสามารถใช้เป็นหลักการในการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับผมขอเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับหลักการแยกความนิยมของเหรียญรุ่นนี้นะครับพูดถึงในบล็อกสังกติเรียบนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับที่ผมขึ้นภาพไว้ตรงนี้นะครับด้านหลังเหรียญนะฮะบริเวณคำว่าวัดนะฮะจะมีลักษณะเป็นจุดๆๆนะฮะใต้หางดอเด็กนะครับ บล็อกนี้นะเขาเรียกว่าบล็อกสังกติเรียบหลังดอจุดนะฮะจะปรากฏเฉพาะในเหรียญที่เป็นบล็อกสังกติเรียบนะครับถ้าดอเด็กมีจุดแบบนี้นะครับจะได้รับความนิยมนะฮะและหายากมากๆเลยนะครับ ผมขอเสริมอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับในเหรียญบล็อกสังกติเกินเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับบริเวณเม็ดไข่ปลาที่ผมวงไว้ตรงนี้นะจะเป็นรายละเอียดด้านหลังเหรียญนะครับจะมีลักษณะเป็นเส้นสนขนแมวนะครับวิ่งพาดผ่านเม็ดไข่ปลาตรงนี้เลยนะครับถ้าในเหรียญบล็อกสังกติเกินนะครับบริเวณเม็ดไข่ปลามีเส้นพาดผ่านแบบนี้นะครับมีโอกาสแท้สูงเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาร่วมศึกษาคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆนะครับมีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับยิ้มหวานบล็อกสังกติเรียบนะครับในสภาพที่สวยๆเดิมๆนะครับผมยินดีรับเช่านะครับสตาร์ทเริ่มต้นที่ 3,000 บาทขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติด้านหลังนะฮะในบล็อกสังกติเรียบมีดอเด็กนะฮะที่มีจุดไหลย้อยลงมานะฮะผมยินดีรับเช่านะสตาร์ทเริ่มต้นในที่ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีบล็อกสังคติเกินนะฮะในสภาพที่สวยๆเดิมๆนะครับผมยินดีรับเช่าสตาร์ทเริ่มต้นที่ 3,000 บาทขึ้นไปเช่นกันนะครับในสภาพพระที่มีสภาพเดิมและมีความสวยงามนะครับอาจจะให้ราคามากกว่านี้นะครับ
ขอบพระคุณครับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมรับชมวิดีโอนี้นะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเดียวพิมลราช FC และกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย